สวัสดีครับ Tenno ทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Warframe แล้วก็อยู่กับลุงแมวอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นั้นก็จะเป็นการรีวิวสกิลและแนะนำแนวทางในการ Build Mod สไตล์ลุงแมวของ Warframe ตัวใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งได้มีการอัปเดตเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้ใน patch ที่มีชื่อว่า The Glass Gambit ซึ่งตัวของเขานั้นเนี่ย ก็ได้รับสมญานามว่าเป็นถึง Infest Master หรือหัวหน้าแห่งเผ่ากลายพันธุ์กันเลยทีเดียว และแน่นอนนะครับว่า Warframe ตัวดังกล่าว ก็คงจะเป็นใครที่ไหนไปไม่ได้ นอกจากลูกพี่ Leonidas นั่นเอง
This is Sparta!
เอ่อผิดเรื่องแล้วครับคุณ อันนี้มัน Nidus เฉยๆโว้ย โอเค พอละ เล่นมุกนานเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน เอาเป็นว่าเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่าลูกพี่ Nidus นั้นมีสกิลอะไรบ้าง สกิลทั้งหมดของ Nidus นั้น จะเป็นการนำเอาพลังจากเผ่า Infest มาใช้ในการต่อสู้กับศัตรู ซึ่งจะประกอบไปด้วย สกิล Passive Adaptive Mutation เป็นความสามารถติดตัวของ Nidus ที่จะทำให้เมื่อเวลาที่เขาใช้สกิล Virulence หรือ Ravenous โจมตีใส่ศัตรูครบ ห้า ที ก็จะสามารถเก็บ Mutation Stack เพิ่มขึ้นได้ หนึ่ง ชาร์จ โดยจำนวนของชาร์จดังกล่าว จะแสดงโชว์เป็นตัวเลขบอกไว้ที่บริเวณมุมล่างขวาของจอ ส่วนบนของไอคอนสกิล ซึ่งเราสามารถที่จะเก็บสะสมชาร์จได้สูงสุดเป็นจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ชาร์จด้วยกัน ซึ่งในทุกๆ ครั้งที่ชาร์จเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนหนึ่ง รูปร่างของ Nidus ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ Nidus ยังมีความสามารถติดตัวอีกหนึ่งอย่างที่มีชื่อว่า Undying โดยที่ความสามารถดังกล่าวนั้น จะทำให้เมื่อ Nidus ได้รับความเสียหายจากการโจมตีที่ทำให้เขาถึงแก่ความตาย ในขณะที่จำนวนของ Mutation Stack ยังคงมีจำนวนชาร์จเหลือมากกว่า สิบ ชาร์จขึ้นไป ก็จะทำให้เขานั้นสามารถฟื้นพลังชีวิตกลับคืนมาได้ทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากค่าพลังชีวิตสูงสุด และจะไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีใดทั้งสิ้นเป็นระยะเวลา ห้า วินาที ซึ่งจำนวนของชาร์จดังกล่าว ก็จะถูกใช้ไปเป็นจำนวนทั้งสิ้น สิบ ชาร์จอีกด้วยเช่นกัน สกิลที่ หนึ่ง Virulence เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Nidus ก็จะทำการกระทืบพื้นเพื่อปลดปล่อยคลื่นพลังปรสิตพุ่งตรงไปที่ด้านหน้าของเขาเป็นระยะทางจำนวนหนึ่ง ซึ่งจะสร้างความเสียหายแบบ Puncture จำนวนหนึ่งให้แก่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะรัศมีของสกิล และทำให้ศัตรูเกิดการชะงักเล็กน้อย นอกจากนี้ Nidus ยังจะได้รับค่า Energy กลับคืนมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากค่า Energy ที่ใช้ไปต่อการโจมตีด้วยสกิลดังกล่าว ไปโดนศัตรูทุกๆหนึ่งทีอีกด้วย โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Virulence นั้นได้แก่ ค่า Power Strength จะส่งผลต่อความรุนแรงในการสร้างความเสียหายของสกิล นอกจากนี้จำนวนชาร์จของ Mutation Stack ก็ยังส่งผลต่อความรุนแรงของสกิลอีกด้วยเช่นกัน และค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะทางความไกลของคลื่นพลังปรสิต สกิลที่ สอง Lava เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Nidus จะทำการสร้างรังดักแด้ปรสิตขึ้นมา โดยรังดังกล่าวจะทำการใช้หนวดเพื่อดึงศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะรัศมีการมองเห็นของสกิลเข้ามาที่ตรงใจกลางของรังดักแด้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งศัตรูที่ถูกดึงเข้ามานั้นจะไม่สามารถขยับเขยื้อนหรือทำการโจมตีใดๆได้เลยทั้งสิ้น จนกว่าที่ระยะเวลาของสกิลดังกล่าวจะหมดลง ซึ่ง Nidus สามารถที่จะทำการสร้างรังดักแด้ปรสิตขึ้นมาได้เพียงครั้งละหนึ่งอันเท่านั้น หากต้องการที่จะสร้างรังดักแด้ขึ้นมาใหม่ ก็ต้องรอให้รังอันเก่าหายไปซะก่อน ซึ่งรังดักแด้ดังกล่าวจะหายไปก็ต่อเมื่อระยะเวลาของสกิลหมดลง หรือศัตรูที่ถูกรังดักแด้จับไว้ได้ตายไปจนหมดแล้ว โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Lava นั้นได้แก่ ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีความกว้างของสกิล และค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของสกิล สกิลที่ สาม Parasitic Link เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวใส่เพื่อนร่วมทีมหรือยูนิตศัตรูแล้ว Nidus ก็จะทำการสร้างเส้นใยปรสิตเพื่อเชื่อมตัวเองเข้ากับเป้าหมายดังกล่าวในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งก็จะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไปดังนี้ หากเป็นเพื่อนร่วมทีม เส้นใยปรสิตจะทำให้ทั้งตัวของ Nidus และเพื่อนร่วมทีมคนดังกล่าว ได้รับโบนัสค่า Power Strength เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนหนึ่ง และหากเป็นยูนิตศัตรู เส้นใยปรสิตก็จะทำให้ยูนิตตัวดังกล่าว ไม่สามารถขยับเขยื้อน หรือทำการโจมตีใดๆได้เลยทั้งสิ้น และยังไม่ได้รับความเสียหายใดๆ จาก Nidus หรือเพื่อนร่วมทีมอีกด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ความเสียหายจำนวนหนึ่งที่เกิดขึ้นกับ Nidus ก็จะถูกส่งไปยังยูนิตศัตรูตัวดังกล่าวแทน รวมไปถึงสถานะผิดปกติทุกชนิด ก็จะถูกส่งไปยังศัตรูตัวดังกล่าวอีกด้วยเช่นกัน โดยการที่ Nidus จะใช้งานสกิล Parasitic Link ได้นั้น จำเป็นที่จะต้องใช้ชาร์จของ Mutation Stack จำนวนหนึ่งชาร์จ ต่อการใช้งานสกิลหนึ่งครั้ง นอกจากนี้หาก Nidus มีการใช้งานสกิล Virulence ในระหว่างที่สกิล Parasitic Link ยังคงแสดงผลอยู่ คลื่นพลังปรสิตจากสกิล Virulence ก็จะพุ่งออกมาจากยูนิตที่ถูกเส้นใยปรสิตเชื่อมต่อไว้อีกด้วยเช่นกัน โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Parasitic Link นั้นได้แก่ ค่า Power Strength จะส่งผลต่อความสามารถในการเพิ่มขึ้นของโบนัสค่า Power Strength จากสกิล และความสามารถในการส่งความเสียหายที่ได้รับไปยังศัตรู โดยจะสามารถส่งความเสียหายไปได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะทางความไกลของเส้นใยปรสิต และค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของสกิล สกิลที่ สี่ Ravenous เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Nidus จะทำการสร้างพื้นที่ปรสิตรัศมี แปด เมตรรอบๆตัวขึ้นมาในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งจะทำให้ Nidus และยูนิตพันธมิตรที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ได้รับอัตราการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตต่อวินาทีเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนหนึ่ง นอกจากนี้ พื้นที่ปรสิตดังกล่าว ยังสามารถสร้างหนอนแมลงขึ้นมาได้เป็นจำนวน เก้า ตัว โดยหนอนแมลงดังกล่าว จะทำการค้นหาศัตรูที่เป็นเป้าหมายที่เข้ามาในพื้นที่ปรสิตโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะทำการพุ่งเข้าไปโจมตีใส่ด้วยความเสียหายแบบ toxin จำนวนหนึ่ง และจะส่งผลให้ศัตรูตัวดังกล่าว ติดสถานะ stun หลังจากนั้นเมื่อระยะเวลาของสกิล Ravenous หมดลง หนอนแมลงก็จะทำการระเบิดตัวเอง และสร้างความเสียหายแบบ blast จำนวนหนึ่ง ใส่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะรัศมีของสกิล โดยการสร้างความเสียหายดังกล่าว ยังสามารถที่จะเก็บชาร์จเพิ่มขึ้นให้แก่ Mutation Stack ได้อีกด้วย และในระหว่างที่สกิล Ravenous กำลังแสดงผลอยู่นั้น หาก Nidus มีการใช้งานสกิล Virulence ภายในพื้นที่ปรสิต และคลื่นพลังปรสิตจากสกิล Virulence ไปโดนหนอนแมลงเข้า ก็จะทำให้หนอนแมลงตัวดังกล่าว เกิดการระเบิดขึ้น และสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูที่อยู่รอบๆ ภายในทันที และเมื่อมีหนอนแมลงตัวไหนก็ตามตายลง หนอนแมลงตัวใหม่ก็จะเกิดขึ้นมาจากไข่ภายในทันที เพื่อทดแทนให้กับตัวที่ตายลงไป โดยจะคงสภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าที่ระยะเวลาของสกิล Ravenous จะหมดลง โดยการที่ Nidus จะใช้งานสกิล Ravenous ได้นั้นจำเป็นที่จะต้องใช้ชาร์จของ Mutation Stack จำนวน สาม ชาร์จ ต่อการใช้งานสกิลหนึ่งครั้ง และเราสามารถที่จะใช้งานสกิล Ravenous ได้เพียงครั้งละหนึ่งพื้นที่เท่านั้น หากมีการใช้งานสกิลดังกล่าวซ้ำในพื้นที่ใหม่ ก่อนที่ระยะเวลาของสกิลจะหมดลง พื้นที่ปรสิตอันเก่าก็จะหายไปในทันที และกลายมาเป็นพื้นที่ปรสิตปัจจุบันแทน โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Ravenous นั้นได้แก่ ค่า Power Strength จะส่งผลต่ออัตราการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตต่อวินาทีของสกิล และความรุนแรงในการสร้างความเสียหายจากการระเบิดของหนอนแมลง นอกจากนี้จำนวนชาร์จของ Mutation Stack ก็ยังส่งผลต่อค่าความเสียหายจากการระเบิดของหนอนแมลงอีกด้วยเช่นกัน ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีในการสร้างความเสียหายจากการระเบิดของหนอนแมลง และค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของสกิล และแล้วก็มาถึงกันในส่วนของแนวทางในการจัด mod ของ Nidus สไตล์ลุงแมวกันแล้วนะครับว่ามี mod อะไรบ้าง โดยลุงแมวจะขอเรียก build นี้สั้นๆว่ากระชากมายำตีน โดยมีวิธีการจัด mod ตามนี้ครับผม เริ่มจากที่ช่องออร่านะครับ ลุงแมวเลือกใส่เป็น Corrosive Projection เจ้าเก่าเลยนะครับ เพื่อลดเกราะของศัตรูลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ตามมาด้วย mod ที่เพิ่มค่า Power Strength อย่าง Intensify บวกกับ Transcend Fortitude นะครับ เพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้แก่สกิล และทำให้ความสามารถในการเสริมพลังต่างๆจากสกิลเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น Mod Stretch บวกกับ Cunning Rift นะครับ เพื่อเพิ่มค่า Power Range ทำให้ระยะของสกิลต่างๆเนี่ยกว้างขึ้นมากพอนะครับ ที่เราจะสามารถเอาไปใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเอง Mod Streamline บวกกับ Fleeting Expertise ที่ rank สาม เพื่อเพิ่มค่า Power Efficiency นะครับ ให้ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้เป็นการประหยัดค่า Energy ต่อการใช้ Spam Skill ในแต่ละครั้งนะครับ แล้วก็จะได้ไม่เป็นการไปลดทอนค่า Power Duration มากจนเกินไปอีกด้วย ต่อไปก็จะเป็น Mod Prime Continuity นะครับ เพื่อเพิ่มค่า Power Duration ทำให้สกิลต่างๆของเราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้นานขึ้นในระดับที่มันค่อนข้างจะโอเคนะ จากนั้นลุงแมวก็จะมาเพิ่มความถึกให้แก่ Nidus ด้วยการใส่เป็น Mod Vitality เข้าไป ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะจำเป็นมากๆเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าตัวของ Nidus เองเนี่ยมีค่าพลังชีวิตพื้นฐานที่ค่อนข้างสูงมากอยู่แล้วนะครับ พอเวลาที่เราใส่ mod ใบนี้เข้าไปเนี่ยจึงทำให้ค่าพลังชีวิตของ Nidus พุ่งสูงไปถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ หน่วยกันเลยทีเดียว และสำหรับ mod ใบสุดท้าย ลุงแมวเลือกใส่เป็น mod Rage นะครับ เพื่อทำให้เวลาที่เราโดนความเสียหายต่างๆโจมตีเข้าไปที่พลังชีวิตแล้วเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตที่สูญเสียไป ก็จะไปเพิ่มให้กับค่า Energy ของเราแทนนะครับ ทำให้ค่า Energy ของเราเนี่ยเรียกได้ว่าเหลือกินเหลือใช้กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะโดยปกติแล้วตัวของ Nidus เองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีค่าชิลอยู่แล้ว ดังนั้นเวลาที่ศัตรูโจมตีเข้ามาเนี่ยมันจึงเข้าไปยังค่าพลังชีวิตของเราโดยตรงเลยนั่นเองนะครับ ส่วนสำหรับวิธีการเล่น Nidus Build นี้ของลุงแมวเนี่ยบอกเลยว่าโคตรง่ายมากเลยนะครับ โดยถ้าเป็นด่านทั่วๆไปเนี่ยที่เราแค่ต้องการวิ่งไปทำภารกิจเพื่อให้มันจบ mission ไวๆอย่างเช่น Rescue Exterminate หรือว่า Capture อะไรพวกนี้เนี่ย ก็เพียงแค่ให้เราใช้สกิล Lava นะครับเปิดไปที่กลางวงของศัตรูก่อนเลย เพื่อดึงศัตรูให้มันมารวมๆกัน จากนั้นก็บรรเลงกระทืบเท้าด้วยสกิล Virulence นะครับใส่เข้าไปรัวๆแค่นี้เองครับผม ก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ จบง่ายปะล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นด่านที่ต้องใช้เวลาในการลงนานหน่อยนะครับ แล้วก็เน้นคุมพื้นที่เป็นหลักอย่างเช่นด่าน Defense uh, Survival Excavation หรือว่า Mobile Defense นะครับ เราก็จะต้องมีการใช้งานอีกสองสกิลควบคู่กันไปด้วย โดยถ้าเป็นสกิล Parasitic Link เนี่ย ก็ให้เราเลือกนะครับว่าจะใช้กับใคร ถ้าเกิดว่าไปกับเพื่อนที่เป็นตัวทำ damage จากสกิลอยู่แล้วก็อาจจะใส่ให้เพื่อนไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าทั้งเพื่อนแล้วก็เราเนี่ยจะได้ใช้สกิลโจมตีได้แรงขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องไปลุยคนเดียวแล้วเนี่ย ก็ให้เราจับสกิลนะครับยัดใส่ศัตรูไปเลย รับรองว่า Nidus ของเราเนี่ยมันจะถึกแบบอภิมหาโคตรตะละถึกกันเลยทีเดียวนะครับ แถมเวลาใช้สกิล Virulence ออกไปแล้วเนี่ยคลื่นพลังปรสิตมันก็จะพุ่งออกมาทั้งจากตัวเราแล้วก็จาก unit พันธมิตรที่เราได้ทำการลิงก์ไว้ด้วยเช่นกันนะครับ เสมือนกับว่าเราได้ damage คูณสองมาแบบฟรีๆเลยนั่นเอง และในส่วนของสกิล Ravenous ก็เช่นกันนะครับ อันนี้ก็ให้เราพยายามใช้เรื่อยๆนะครับ ห้ามให้ขาดเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถฟื้นฟูค่าพลังชีวิตของตัวเองต่อวินาทีได้ไวมากๆเลย แถมหนอนแมลงที่เกิดมาจากสกิลนี้เนี่ยก็ยังสามารถช่วยเรา stun แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูที่เข้ามาในพื้นที่ของสกิลได้อีกด้วยนะครับ สรุปก็คือสำหรับ build นี้เนี่ยทุกสกิลนี้เรียกได้ว่ามีประโยชน์สุดๆนะครับผม แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงทั้งหมดเลย ซึ่งหลังจากที่ลุงแมวได้ลองจับ Nidus มาเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆแล้วเนี่ย ลุงแมวพูดได้เลยนะครับว่า Nidus เนี่ยเป็น Warframe ที่ค่อนข้างจะทำหน้าที่ได้อย่างครบเครื่องทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำ damage หยุดศัตรูเป็นกลุ่ม เป็น tank buffer หรือแม้กระทั่งนะครับช่วยฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้แก่ตัวเองแล้วก็ unit พันธมิตร อุ้ยเรียกสรรพคุณนี่เรียกได้ว่าครบเครื่องจริงอะไรจริงนะครับ แถมความรุนแรงของ skill เนี่ยก็ยังแรงในระดับที่สามารถเอาไปเล่นในช่วง end game ได้อย่างสบายๆเลย แล้วก็ยังมี skill ติดตัวอย่าง Undying นะครับที่จะทำให้ Nidus เนี่ยสามารถโกงความตายได้ถึง ห้า วินาทีอีกด้วย โอ้ย ยิ่งพูดยิ่งรู้สึกว่ามันแบบโคตรแม่งโกงชิบหายเลย พูดตรงๆเลยนะ ลุงแมวอยากให้ Tenno ทุกท่านเนี่ยได้ลองมาเล่นจริงๆครับ แล้วคุณจะติดใจ โอเคครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Tenno ทุกท่าน บายเมียว